สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ลองนึกภาพตามนะครับ เดือนสิงหาคมปี 1962 ครับ กลางวันแสกๆเลยนะ ทหารอเมริกันคนหนึ่งตัดสินใจทำในสิ่งที่แทบไม่มีใครกล้าทำ
ค่ะ
เขาเดินเท้าฝ่าทุ่งกับระเบิดครับ ตรงที่กั้นสองเกาหลีนั่นแหละ เข้าไปในดินแดนของเกาหลีเหนือเลย
โห ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะคะ แล้วชีวิตหลังจากนั้นของเขาเป็นยังไงต่อ
นั่นสิครับ เป็นการกระทำที่แบบท้าทายความตายมากๆ แล้วก็จุดคำถามขึ้นมาเยอะเลยเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนั้น
จริงค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตอันซับซ้อนนะครับของเจมส์โจเซฟเดรสเล็กทหารอเมริกันผู้แปรพักตร์ที่ใช้ชีวิตเกือบทั้งชีวิตเลยในเกาหลีเหนือ แล้วก็เคยเป็นผู้แปรพักตร์ชาวอเมริกันคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ที่นั่นด้วย
อืม
เราจะมาสำรวจเส้นทางชีวิตเขาการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย แล้วก็ชะตากรรมของเขา ในประเทศที่ได้ชื่อว่าลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกันครับ
ค่ะ เรื่องนี้มันพาเราไปไกลกว่าแค่เรื่องการแปรพักตร์นะคะ มันสะท้อนถึงการค้นหาตัวตน การปรับตัว แล้วก็ความหมายของคำว่าบ้านในสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดามาก
ใช่เลยครับ มาดูที่จุดเริ่มต้นชีวิตของเดรสลักกันก่อนคือต้องบอกว่าค่อนข้างหนักหนานะครับ เขาเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนเลย
ๆ อืม ค่ะ
พ่อแม่ก็จะมีปากเสียงกันเรื่องเงินทองเป็นประจำ จนกระทั่งแม่ทนไม่ไหว ก็พาเขากับน้องชายหนีออกจากบ้านไปเลย
โอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนนอนในรถอะไรแบบนั้นนะครับ แม่ถึงกับต้องไปค้าประเวณีตอนกลางคืนเพื่อหาเลี้ยงชีพ
โห ฟังดูเป็นวัยเด็กที่ลำบากมากจริง ๆ ค่ะ สภาวะแบบนั้นมันส่งผลกระทบต่อเด็กอย่างรุนแรงแน่นอน ทั้งความไม่มั่นคง ความรู้สึกไม่ปลอดภัย
ครับ ไม่นานครอบครัวก็ตามเจอ แต่ผลก็คือแม่เสียสิทธิ์เลี้ยงดูไป ส่วนพ่อก็ไม่ค่อยอยากรับผิดชอบเต็มที่เท่าไหร่ ก็ส่งไปอยู่กับญาติ
อืม
แต่ก็ถูกส่งตัวคืนให้พ่ออีก ซึ่งตอนนั้นพ่อแต่งงานใหม่แล้วนะครับ แล้วก็โกหกภรรยาใหม่ว่ามีลูกแค่คนเดียว
แหน่ชีวิตเหมือนถูกผลักไสอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ ความรู้สึกของการถูกปฏิเสธซ้ำๆตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะเป็นรากฐานของความรู้สึกแปลกแยก หรือว่าความต้องการการยอมรับในเวลาต่อมา
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ที่หนักที่สุดนะครับ คือพ่อหลอกว่าจะพาไปเยี่ยมญาติ แต่กลับพาไปทิ้งที่บ้านพักคนชรา
โห อันนี้หนักมากเลยนะคะสำหรับเด็กคนหนึ่ง
ครับเดรสล็อกกลายเป็นเด็กกำพร้าอย่างสมบูรณ์เลย เขาพยายามหนี เอาตัวรอดด้วยการขโมยจนเกือบถูกส่งสถานพินิจแต่ก็โชคดีที่ได้ไปอยู่บ้านอุปถัมภ์ซึ่งเขามองว่าเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกเหมือนมีบ้าน ได้รับการต้อนรับจริง
ดูเหมือนว่าประสบการณ์วัยเด็กที่โหยหาความมั่นคงการยอมรับเนี่ยจะเป็นธีมหลักที่ดำเนินไปตลอดชีวิตของเขาเลยนะคะ
ๆ น่าจะใช่ครับ หลังจากเรียนไม่จบมัธยมปลาย เขาก็เลือกเส้นทางทหารตอนอายุ 17 อาจจะมองว่าเป็นหนทางสร้างอนาคต สร้างความมั่นคงที่เขาไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะ
แต่ประสบการณ์ในกองทัพครั้งแรกที่เยอรมนีตะวันตก ก็ไม่ง่ายนะครับ เขาเคยถูกลงโทษแบบรุนแรงเลย จากความผิดเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้เขาเริ่มคิดถึงเรื่องการแปรพักตร์เป็นครั้งแรก แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับตอนนั้น
อืม กองทัพที่มีกฎระเบียบเคร่งครัดมากๆ เนี่ยอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ท้าทายสำหรับคนที่มีพื้นเพชีวิตแบบเขานะคะ การถูกลงโทษรุนแรง อาจจะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกต่อต้านอำนาจเข้าไปอีก
ครับ พอกลับมาพัก เขาก็รีบแต่งงานเลยกับแคทลีนริงวูดแต่ไม่นานก็ถูกส่งไปประจำการอีก
อ้าว
ครับ คราวนี้ภรรยาทนรอไม่ไหว มีคนใหม่ แล้วก็ส่งจดหมายมาขอหย่า
โห ซ้ำเติมเข้าไปอีกนะคะ
ใช่ครับ เดรสลักเสียใจมาก เขาบอกว่าตัวเขาซื่อสัตย์มาตลอด ความผิดหวังครั้งนี้มันเหมือนไปซ้ำเติมรอยแผลเดิมที่มีอยู่แล้ว
ความล้มเหลวในชีวิตส่วนตัวทั้งเรื่องครอบครัวเดิมแล้วก็ชีวิตคู่ คงทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไรแล้วจริง ๆ ค่ะ
เขาพูดเองเลยครับว่าตอนนั้นไม่สนใจแล้วว่าจะอยู่หรือตาย ก็เลยตัดสินใจสมัครทหารต่อ
อืม
แล้วครั้งนี้แหละครับที่ถูกส่งไปประจำการที่เกาหลีใต้บริเวณ DMZ ในปี 1962 ชีวิตที่นั่นยิ่งบั่นทอนจิตใจเขาไปอีก เขาเริ่มดื่มหนัก ใช้เงินเดือนไปกับอบายมุขรู้สึกสิ้นหวังกับอนาคต จนกระทั่งเกิดเรื่องที่ทำให้เขาตัดสินใจเด็ดขาดเลย
อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายเหรอคะ
เขาปลอมลายเซ็นผู้บังคับบัญชาครับ ในใบอนุญาตเพื่อจะแอบหนีเที่ยวกลางคืน เพราะว่าถูกปฏิเสธไม่ให้ออกไปหาแฟน พอเรื่องถูกจับได้ตอนเช้าวันที่ 15 สิงหาคม 1962 เขาก็กำลังจะถูกนำตัวขึ้นศาลทหาร
โอ้โห
ครับ เขาให้สัมภาษณ์ภายหลังนะครับว่า ตอนนั้นรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันพังทลายลงมาหมดแล้ว วัยเด็ก การแต่งงานชีวิตทหารมันจบแล้ว เหลือทางไปแค่ทางเดียว
ภาวะจนตรอกแบบนี้นี่เองนะคะ ที่มักจะนำไปสู่การตัดสินใจที่คนทั่วไปมองว่ามันสุดโต่ง หรือว่าดูไม่สมเหตุสมผล
ครับ เที่ยงวันนั้นเลย ขณะที่เพื่อนทหารกำลังพักทานอาหารกันอยู่ เดรสลักก็ตัดสินใจเดินตรงไปอย่างทุ่งกับระเบิด
กลางวันแสกๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ กลางวันแสกๆเลย เขาเล่าถึงวินาทีนั้นว่า ใช่ ผมกลัวผมจะรอดหรือตาย แต่พอผมก้าวเข้าทุ่งกับระเบิด เหงื่อผมแตกพลัก ผมข้ามไปเพื่อมองหาชีวิตใหม่ เพื่อนทหารก็ตะโกนห้ามนะครับ แต่เขาไม่ฟังเลย แค่ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด แล้วก็เดินต่อไป
โห การเดินเข้าหาอันตรายถึงชีวิตเพื่อหนีจากชีวิตเดิมที่เขาทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เป็นภาพที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ
ครับ พอข้ามไปถึงฝั่งเกาหลีเหนือ ก็ถูกทหารที่นั่นคุมตัวทันทีครับ สถานการณ์ตอนแรกนี่ตึงเครียดมาก บางคนอยากจะยิงเขาทิ้งเลยด้วยซ้ำ
อืม
แต่ผู้บังคับบัญชาสั่งให้คุมตัวไปสอบสวนที่เปียงยางก่อน
เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยเลย ภายใต้สถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุดนะคะ
ครับ ที่เปียงยางเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนานนักนะครับ ได้เจอกับแลรี่ออเลนแอบเชียร์ทหารอเมริกันอีกคนที่แปรพักตร์มาก่อนหน้าเขาไม่นาน
อ๋อ มีคนอื่นอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ครับ แล้วต่อมาก็มีเจอรี่พาริชแล้วก็จ่าชาลส์โรเบิร์ตเจนกินส์ตามมาสมทบอีก รวมเป็น 4 คน ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขากลายเป็นทรัพยากรโฆษณาชวนเชื่อชั้นดีของเกาหลีเหนือทันทีเลยครับ
แน่นอนค่ะ ในบริบทสงครามเย็น การที่มีทหารอเมริกันเดินข้ามมาเข้าฝั่งตัวเองเนี่ย ถือเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยสำหรับเกาหลีเหนือนะคะ มันถูกใช้เพื่อยืนยันความเหนือกว่าของระบบตัวเอง แล้วก็ลดทอนขวัญกำลังใจของฝั่งตรงข้ามด้วย
ครับ พวกเขาถูกนำไปออกสื่อ ปรากฏตัวบนปกนิตยสาร หรือแม้กระทั่งแบบใช้เครื่องขยายเสียงไปป่าวประกาศ เชิญชวนทหารอเมริกันคนอื่น ๆ ที่ชายแดนให้ทำตาม
ค่ะ
แต่ชีวิตช่วงแรกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เดรสลักเล่าว่าต้องปรับตัวเยอะมาก ทั้งวัฒนธรรม ความคิด เจอสายตาไม่เป็นมิตร ถูกเรียกว่าไอ้กันสารเลวอะไรแบบนั้น ตอนนั้นพวกเขาก็ยังไม่ได้คิดว่าจะปักหลักอยู่ที่นี่ถาวรหรอกครับ
ความรู้สึกแปลกแยกในช่วงแรกก็เป็นสิ่งที่คาดเดาได้นะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แต่ละคนจะรับมือกับมันต่างกันยังไงมากกว่า
ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 1966 ครับ ทั้ง 4 คนตัดสินใจลองหาทางออก พวกเขาพากันไปที่สถานทูตโซเวียตในเปียงยาง เพื่อขอลี้ภัย หวังจะไปเริ่มต้นใหม่ที่นั่น
ไปสถานทูตโซเวียต
ใช่ครับ แต่สถานทูตกลับแจ้งทางการเกาหลีเหนือ แล้วก็ส่งตัวพวกเขาทั้งหมดคืนเลย
โอ้โห นั่นคงเป็นช่วงเวลาที่สิ้นหวังอย่างที่สุดเลยนะคะ คิดว่าคงไม่รอดจากการลงโทษแน่
นั่นสิครับ แต่ปรากฏว่าทางการเกาหลีเหนือเลือกอีกทางครับ แทนที่จะลงโทษ พวกเขากลับพยายามเหมือนเปลี่ยนใจ หรือให้การศึกษาใหม่กับทหารทั้ง 4 คน
ๆ อ้าวเหรอคะ
ครับ สอนภาษา วัฒนธรรม แล้วก็ปลูกฝังแนวคิดของเกาหลีเหนือ ซึ่งเดรสลักมองว่านี่คือความเมตตา และเป็นจุดที่เขาตระหนักว่ามันไม่มีทางหนีแล้วจริง ๆ ก็เลยตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ว่าจะต้องปรับตัวให้อยู่รอด แล้วก็ใช้ชีวิตที่นี่ให้ได้
การตัดสินใจที่จะปรับตัวแทนที่จะต่อต้านอยู่ในใจ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เส้นทางของเดรสลักในเกาหลีเหนือ แตกต่างจากชาลส์เจนกินส์อย่างชัดเจนในเวลาต่อมาก็ได้นะคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะหลังจากนั้นชีวิตของเดรสลักในเกาหลีเหนือก็ดูเหมือนจะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี 1978 เขาและเพื่อนๆ ก็เริ่มมีบทบาทในวงการภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือ
อ๋อ ไปเป็นนักแสดง
ใช่ครับ บทบาทที่สร้างชื่อให้เดรสลักมากที่สุดเลยคืออาร์เซอร์ คอกสเตดผู้บัญชาการค่ายเชลยอเมริกันผู้โหดร้ายในซีรีส์ดังเรื่องวีรบุรุษนิรนาม Unsung Heroes อันนี้ทำให้คนเกาหลีเหนือรู้จักเขาในชื่ออาร์เซอร์ไปเลยครับ
ตรงนี้ต้องมองในบริบทที่คิมจองอิลซึ่งต่อมาเป็นผู้นำนะคะ เขามีความสนใจเรื่องภาพยนตร์อย่างมาก การใช้ชาวตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกันมารับบทตัวร้ายเนี่ย เป็นเครื่องมือปลุกความรักชาติ แล้วก็ตอกย้ำภาพศัตรูที่มีประสิทธิภาพมากๆ การที่เดรสลักรับบทนี้ อาจจะทำให้สถานะของเขาในสายตาคนเกาหลีเหนือเปลี่ยนไป จากแค่ผู้แปรพักตร์มาเป็นนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตาแทน
ครับ นอกเหนืองานแสดง เขาก็ยังมีส่วนร่วมในการแปลงงานเขียนของผู้นำคิมอิลซุงเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เคยสอนภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยด้วยครับ
อืม ทำหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ครับ ชีวิตส่วนตัวก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาแต่งงานกับโดอินาบรัมเบีย หญิงสาวชาวโรมาเนีย มีลูกชายด้วยกันสองคนคือเท็ดกับเจมส์หรือเจมส์จูเนียร์
ค่ะ แต่มีข้อสังเกตเกี่ยวกับโดอินาเบรมเบียนนิดหนึ่งนะคะ คือมีข้อมูลแล้วก็ข้อกล่าวหาจากหลายแหล่ง โดยเฉพาะจากครอบครัวของเธอในโรมาเนีย แล้วก็องค์กรสิทธิมนุษยชนว่า เธออาจจะเป็นหนึ่งในชาวต่างชาติที่ถูกลักพาตัวมายังเกาหลีเหนือ ไม่ใช่ว่ามาทำงานที่สถานทูตตามที่ทางการเกาหลีเหนืออ้าง ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน แล้วก็ไม่เคยมีการยืนยันหรือปฏิเสธอย่างชัดเจนจากทางเกาหลีเหนือเลยค่ะ
โอ้ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ โดยน่าเสียชีวิตด้วยมะเร็งปอดในปี 1997 นะครับ หลังจากนั้นเดรสลักไปแต่งงานครั้งที่ 3 กับดาด้า เป็นหญิงสาวลูกครึ่งเกาหลีเหนือโตโก มีลูกชายด้วยกันอีกคนชื่อโทนี่
ค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่โดยรวมถือว่าได้รับการดูแลจากรัฐบาลค่อนข้างดีนะครับ มีอพาร์ตเมนต์ มีเงินเดือน ได้รับปันส่วนอาหารครบถ้วน แม้แต่ในช่วงที่ประเทศขาดแคลนอาหารอย่างหนักในทศวรรษ 1990 ซึ่งเดรสลักบอกว่าเขารู้สึกซาบซึ้งในจุดนี้มาก
ได้รับดูแลที่แตกต่างจากประชาชนทั่วไปในช่วงเวลาที่ยากลำบาก อาจจะยิ่งเสริมสร้างความรู้สึกภักดี หรืออย่างน้อยก็ความรู้สึกขอบคุณต่อระบบที่ดูแลเขานะคะ ซึ่งนี่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มุมมองของเขากับชาลส์เจนคินส์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้
ใช่เลยครับ พูดถึงเจนกินส์ ความสัมพันธ์ระหว่างเดรสลักกับเจนกินส์นี่เต็มไปด้วยความขัดแย้งเลยอะ
อืม
เจนกินส์เขียนในหนังสือของเขานะครับว่าเดรสลักเนี่ยมักจะรังแกแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขาตามคำสั่งของผู้คุมชาวเกาหลีเหนือ ถึงขั้นอ้างว่ามีรอยแผลเป็นจากการถูกเดรสลักต่อยเลย
โห จริงเหรอคะ
แต่เดรสลักปฏิเสธเรื่องนี้อย่างแข็งขันเลยครับ บอกว่าเป็นแค่เรื่องทะเลาะวิวาทกันเอง โดยเฉพาะเวลาเมา แล้วก็กล่าวหาว่าเจนกินส์แต่งเรื่อง เรียกหนังสือของเจนกินส์ว่าเจนกินส์ในแดนมหัศจรรย์อะไรแบบนั้นนะ
อืม สิ่งที่น่าวิเคราะห์ตรงนี้คือคนสองคนที่เผชิญชะตากรรมคล้ายๆกัน อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันแท้ๆ แต่กลับมีประสบการณ์และการตีความที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะคะ เดรสลักดูเหมือนจะหาทางปรับตัวจนรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านคือที่ของเขาไปแล้ว ในขณะที่เจนกินส์ยังคงรู้สึกเหมือนเป็นนักโทษ โหยหาอิสรภาพตลอดเวลา มันอาจจะสะท้อนถึงบุคลิกภาพ พื้นเพเดิม หรือว่ากลไกการรับมือทางจิตใจที่แตกต่างกันมาก ๆ ในการเผชิญกับสภาวะกดดันที่ยาวนานขนาดนั้น
แล้วชะตากรรมของผู้แปรพักตร์คนอื่น ๆ เป็นยังไงบ้างครับ
แลรี่ แอบเชียร์เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจไปในปี 1983 ค่ะ ส่วนเจอรี่ พาริชเสียชีวิตจากปัญหาเกี่ยวกับไตในปี 1998
อ๋อ
มีเพียงชาลส์ เจนกินส์คนเดียวที่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเกาหลีเหนือไปในปี 2004 เพื่อไปสมทบกับภรรยาชาวญี่ปุ่นของเขา คุณฮิโตมิ โซกะ ซึ่งเป็นหนึ่งในชาวญี่ปุ่นที่ถูกลักพาตัวไปเหมือนกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
การตัดสินใจปล่อยตัวเจนกินส์นี่ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเจรจาทางการทูตหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศในขณะนั้นก็ได้
ครับ ส่วนเดรสลักเขายังคงยืนยันในจุดยืนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ เขามักจะบอกว่ารู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่เกาหลีเหนือ ไม่เคยเสียใจที่ตัดสินใจข้ามมา แล้วก็ไม่มีวันจากไปไหน ผมจะไม่แลกมันกับอะไรทั้งนั้น เขาเคยกล่าวไว้อย่างนั้น
อืม
แม้ว่าช่วงท้ายของชีวิตสุขภาพจะทรุดโทรมลงมาก โดยเฉพาะปัญหาเรื่องหัวใจแล้วก็ตับ ที่เขาเชื่อว่าเป็นผลจากการสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มหนักมานาน
การยึดมั่นในความคิดเดิมอย่างเหนียวแน่นแบบนี้ อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการให้ความหมายกับการตัดสินใจครั้งสำคัญในอดีตที่มันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ เป็นการสร้างความสอดคล้องภายในใจตัวเอง
ครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือชีวิตของลูกๆเขานะครับ ลูกชายสองคนเท็ดกับเจมส์ที่เกิดกับภรรยาชาวโรมาเนียเนี่ยเติบโตในเกาหลีเหนือเต็มตัวเลย
ค่ะ
ถือสัญชาติเกาหลีเหนือ พูดเกาหลีคล่องแคล่ว เจมส์คนลูกพูดอังกฤษได้แต่ด้วยสำเนียงเกาหลีนะครับ ทั้งคู่เขารับราชการทหารในกองทัพเกาหลีเหนือ
อืม
เจมส์นี่มียศเทียบเท่านายร้อยเอกเลย
โอ้โห
แล้วก็ยังเดินตามรอยพ่อ คือรับบทเป็นตัวร้ายอเมริกันในหนังโฆษณาชวนเชื่อด้วย พวกเขาแต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่นั่นหมดเลยครับ
การที่ทายาทรุ่นต่อมาสามารถผสมผสานเข้ากับสังคมเกาหลีเหนือได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ยังคงรับใช้รัฐในบทบาทต่างๆ เนี่ย ถือเป็นภาพสะท้อนที่รัฐบาลเกาหลีเหนือต้องการนำเสนออย่างยิ่งเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการยืนยันความสำเร็จของการกลืนกลาย แล้วก็ความเหนือกว่าของระบบเขา
ครับ ท้ายที่สุดเจมส์โจเซฟเดรสลักก็ปิดฉากชีวิตอันผันผวนของเขาลงในเดือนพฤศจิกายนปี 2016 ด้วยโรคหลอดเลือดสมองครับ ขณะอายุ 74 ปี ข่าวการเสียชีวิตได้รับการยืนยันจากลูกชายทั้งสองในปีต่อมา ซึ่งพวกเขาก็ได้แสดงความจงรักภักดีต่อผู้นำคิมจองอึนอย่างชัดเจนด้วย
เป็นบทสรุปที่สอดคล้องกับเส้นทางที่เขาเลือกเดินมาตลอดกว่าครึ่งศตวรรษในเกาหลีเหนือนั่นเองค่ะ
เรื่องราวที่ ซับซ้อนแล้วก็ชวนคิดจริง ๆ นะครับ จากเด็กกำพร้าที่รู้สึกเหมือนถูกโลกทอดทิ้ง สู่ทหารอเมริกันที่ ตัดสินใจเดิมพันชีวิตข้ามเส้นแบ่ง แล้วก็ท้ายที่สุดคือการสร้างชีวิตใหม่ กลายเป็นคนดัง แล้วก็ยืนยันว่า ดินแดนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นั้น คือบ้านที่แท้จริงของเขา
ค่ะ เรื่องราวของ Dresnok ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดเยอะเลยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือเส้นแบ่งระหว่างการปรับตัวเพื่ออยู่รอด การยอมจำนนต่อโชคชะตา หรือกระทั่งการค้นพบตัวตนและสถานที่ที่เป็นของตัวเอง อย่างแท้จริงในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นและแปลกแยกขนาดนั้น
ครับ
มันอาจทำให้เราต้องทบทวนความหมายของคำว่าบ้าน และความภักดี หรือบางทีมันอาจเป็นแค่กระจกสะท้อนความสามารถอันน่าทึ่งของมนุษย์ในการหาเหตุผล แล้วก็สร้างความหมายให้กับการตัดสินใจครั้งใหญ่ ๆ แม้ว่าการตัดสินใจนั้นจะสวนกระแสแล้วก็ท้าทายบรรทัดฐานของโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงก็ตามค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับสำหรับการร่วมสำรวจชีวิตอันซับซ้อนของเจมส์โจเซฟเดรสลักในวันนี้ หวังว่าการพูดคุยของเราจะให้แง่คิดแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจครั้งต่อไป สวัสดีครับ